สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกับครูปอนในวิชาดนตรี นาฏศิลป์นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลนะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันเรื่องเครื่องดนตรีสากลนะครับ ประเภทเครื่องดนตรีสากลนะครับ เครื่องดนตรีสากลเนี่ยแต่ละประเภทมีรูปร่างลักษณะและวิธีการบรรเลงที่แตกต่างกัน และมีลักษณะเสียงแตกต่างกันไปตามลักษณะของเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีสากลเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น 5 ประเภทดังนี้นะครับ ประเภทที่ 1 คือเครื่องสายนะครับ เครื่องสายเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่มีสายเป็นหลัก สายของเครื่องดนตรีเนี่ยอาจจะเป็นโลหะ ผสมเอ็นขึงให้ตึง และปรับระดับเสียงเนี่ยได้ เกิดเสียงโดยการสีหรือดีด บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงดำเนินทำนองเพลง และประสานเสียงนะครับ มีเครื่องดนตรีดังนี้นะครับ มีไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส กีตาร์ ฮาร์ป แมนโดลิน แล้วก็แบนโจนะครับ ประเภทที่2นะครับ คือเครื่องเป่าลมไม้นะครับ เครื่องเป่าลมไม้เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการเป่าลมผ่านช่องไปในท่อทำให้เกิดเสียงต่างๆ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ แต่ปัจจุบันบางชนิดทำจากโลหะและวัสดุสังเคราะห์นะครับ บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงดำเนินทำนองนะครับ เครื่องเป่าลมไม้เนี่ยเราแบ่งเป็น2ประเภทนะครับ เป็นเครื่องเป่าลมไม้ชนิดไม่ใช้ลิ้นนะครับ เช่น ฟลุตปิโกโล แล้วก็ขลุ่ยเรคคอร์เดอร์นะครับ เป็นเครื่องเป่าลมไม้ชนิดใช้ลิ้นนะครับ แบ่งเป็น2ประเภทก็ได้แก่ประเภทใช้ลิ้นเดี่ยวกับลิ้นคู่นะครับ ประเภทใช้ลิ้นเดี่ยวนะครับ มีเครื่องดนตรีดังนี้นะครับ เช่น คลาริเนต แซกโซโฟนนะครับ ประเภทลิ้นคู่นะครับ เช่น โอโบ บาซูน อิงลิชฮอร์น คอนทราบาซูนนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทที่3นะครับ คือเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ เครื่องเป่าลมทองเหลืองเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะ เป็นประเภทกลุ่มแตรนะครับ เป็นเครื่องดนตรีที่มีปากเป่าหรือที่เรียกว่ากำพวดนะครับทำให้เกิดเสียงโดยการเป่าลม ให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ริมฝีปากนะครับ ของผู้เป่าเข้าไปในปากเป่า เครื่องเป่าลมทองเหลืองเนี่ยจะมีท่อลมทำด้วยโลหะขนาดต่างๆนะครับ บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงดำเนินทำนองเพลง และประสานเสียงไปพร้อมกับเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเครื่องดนตรีนะครับของเครื่องเป่าลมทองเหลือง เช่น ซูซาโฟน บาริโทน ทูบา ทรอมโบน ทรัมเป็ต ยูโฟเนียม คอร์เนต แล้วก็เฟรนช์ฮอร์นนะครับ ต่อไปเป็นประเภทที่4นะครับ เครื่องตีกระทบ เครื่องตีกระทบเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากการเคาะหรือการสั่นสะเทือน เพื่อให้เกิดเสียง บทบาทหน้าที่ใช้กำกับจังหวะให้กับเพลง และบางเครื่องตีเนี่ยใช้ดำเนินทำนองและประสานเสียงได้ เครื่องตีกระทบเนี่ยเราก็แบ่งเป็น2ประเภทเหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องตีกระทบ ที่มีระดับเสียงแน่นอนกับ เครื่องตีกระทบที่มีระดับเสียงไม่แน่นอนนะครับ นี่เครื่องตีกระทบที่ มีระดับเสียงแน่นอนนะครับ คือเครื่องตีที่มีระดับเสียงสามารถทำเสียงสูงเสียงต่ำหรือทำเป็นเสียงตัวโน้ตได้นะครับ มีเครื่องดนตรีดังนี้นะครับ เช่น ระฆังลาว เบลไลล่า ไซโลโฟน ไวบราโฟน มาริมบ้านะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงไม่แน่นอนนะครับ คือเครื่องดนตรีที่ไม่มีระดับเสียงสูงต่ำเป็นเครื่องกำกับจังหวะนะครับ มีตัวอย่างเช่นกลองเบส กลองสแนร์ กลองทิมพานี กลองคองก้า กลองบองโก้ กลองชุดนะครับ เครื่องดนตรีเหล่านี้นะครับ ไม่สามารถทำเป็นเสียงตัวโน้ตได้ ประเภทสุดท้ายนะครับ คือเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดนะครับ เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่มีลิ่มนิ้วสำหรับกดเพื่อให้เกิดเสียงสูงต่ำต่างๆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคีย์ เมื่อกดคีย์เนี่ยจะทำให้กลไกภายในตัวเครื่องเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนและเกิดเป็นเสียงต่างๆ บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงดำเนินทำนอง มีทั้งเสียงสดใสไพเราะนุ่มนวลอ่อนหวานนะครับ เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วก็มีดังนี้นะครับ มีออร์แกน อิเล็กโทน แอคคอร์เดียน เปียโน เมโลเดียน แล้วก็ คีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับ ทีนี้ครูมีตัวอย่างวงดนตรีสากลหนึ่งวงนะครับ ชื่อว่าวงซิมโฟนีหรือวงออเคสตรานะครับ ให้นักเรียนชมนะครับ วงดุริยางค์ซิมโฟนีหรือวงออเคสตราเนี่ย เป็นวงดนตรีขนาดใหญ่ ประกอบด้วยเครื่องดนตรี 4 ประเภท คือเครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง และเครื่องตีนะครับ มีนักดนตรี ประมาณ 70-100 คนนะครับ แล้วแต่ขนาดของวงนะครับ จะใช้เครื่องสายเนี่ยเป็นหลักสำคัญในวง และก็มีผู้อำนวยเพลงหรือเรียกอย่างว่าวาทยากรนะครับ ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเพลงนะครับ ลักษณะเสียงของวง ซิมโฟนีออเคสตรานะครับ เสียงของวง ซิมโฟนีออเคสตราเนี่ย เป็นเสียงที่ไพเราะมีอารมณ์ที่หลากหลายและเพราะว่ามีเครื่องดนตรีเนี่ย หลายเครื่องนะครับ คอยสอดแทรกประสานกันนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ โอเคครับ ทีนี้การบ้านนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 109 นะครับ ดูนะครับการบ้าน ก็คือให้นักเรียนทำนี้นะครับ กิจกรรมการเรียนรู้ที่ 2 นะครับ ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 1 โจทย์ถามว่าให้นักเรียนเนี่ยชมการแสดงดนตรีสากลเมื่อกี้นะครับ ที่ครูให้ดู แล้วบันทึกผลลงในแบบบันทึกนะครับ เมื่อกี้ดูไปแล้ว นักเรียนบันทึกลงไปนะครับ ในสมุด แล้วข้อที่ 2 นะครับ ให้นักเรียนสำรวจความชื่นชอบดนตรีสากลของตนเอง แล้วบอกว่าเครื่องดนตรีที่ชื่นชอบเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทใดมีบทบาทหน้าที่ใดในวงดนตรีนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วถ่ายรูป แล้วก็ส่งลงมาในกลุ่มไลน์วิชาดนตรีนาฏศิลป์ของป.6 นะครับสำหรับการเรียนการสอนในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ของป.6 ในวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ